สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูโอก็จะมีเรื่องมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างเรามาดูนะคะ ก็คือเรื่องที่1สระคงรูป 2สระเปลี่ยนรูป และก็เรื่องที่3คือสระลดรูปนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าสระคงรูปคืออะไร นะคะ สระคงรูปก็คือว่าสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แต่รูปสระก็ยังเห็นอยู่ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เรามาดูสระตัวที่1ค่ะ สระอะไรบ้างคะที่เป็นสระคงรูป มาดูเลยค่ะ สระอา เห็นไหมคะ ปอ อากอปาก มีตัวสะกดอย่างไร ก็ยังคงรูปอยู่นะคะ เด็กๆจำด้วยนะคะลูก คือสระอา ต่อไปสระอิ เห็นไหมคะ สออิบอสิบ ก็ยังคงรูปเหมือนเดิมนะคะ 10นะคะ สระต่อไปคือสระอึ อุ๊ยขอโทษค่ะนักเรียนสระอี สระอีก่อนนะคะลูก ปออีนอปีน นะคะ ต่อไปค่ะ สระต่อไปคือสระอึ นะคะ ออึดออึด นะคะ เป็นคนอดอึด อดทนนะคะ ความหมายของคำพวกนี้ สระต่อไปสระอุ ทออุบอทุบ เห็นไหมคะ มันยังคงรูปของมันอยู่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลย นะคะ ต่อไป สระต่อไปอะไรคะ สระอู ปออูนอปูนนะคะ สระอูปูนนะคะ ต่อไปค่ะ สระอะไรเอ่ย สระเอ อ่านว่าอะไรคะ หอเอวอเหว น่ากลัวนะคะ เหวเนี่ย ปีนป่ายไม่ได้นะคะ พลาดมาตกเลยนะคะ สระต่อไปคือสระแอ กอแอ งอ แกง เคยกินกันไหมคะ แกงอะไรเอ่ย ต่อไปค่ะ สระโอ ขอโอ นอ โขน เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ สระอะไรคะ สระอ คออยอ คอย คอยใครเอ่ย เจ้าด่างคอยใครคะเนี่ย ต่อไปค่ะ สระต่อไปคือสระเอีย สอเอียมอเสียมเห็นไหมคะเอาไว้ขุดดินนะคะเสียม สระต่อไปสระสุดท้ายสระเอือ รอเอือนอเรือนนะคะนี่คือสระคงรูปนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนดูสระต่อไปคือสระเปลี่ยนรูปสระเปลี่ยนรูปคือสระที่เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนเป็นรูปอื่นมาดูซิมีสระอะไรบ้างเนาะมีตัวสะกดแล้วสามารถให้เขาเปลี่ยนรูปได้เนี่ยเรามาเริ่มดูเลยสระอะไรคะสระอะ สระอะ จออะบอจับก็คือเปลี่ยนจากสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนั่นเองนะคะสระอะเปลี่ยนรูปนะคะนี่เปลี่ยนรูปแล้วนะคะลูก เราไม่อ่านจอไม่อากาศบอจับนะคะอ่านว่าจออะบอจับนะคะต่อไปค่ะสระต่อไปคือสระ เอะ ลอเอะบอเล็บ สระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูเห็นไหมคะลอเอะบอเล็บ นะคะเราเห็นปุ๊บอ๋อนี่คือสระเอะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูต่อไปค่ะสระแอะ เห็นไหมคะขอแอะงอแข็งก็เช่นกันสระแอะเมื่อมีตัวสะกดก็เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูนะคะ เป็นไงคะเราเรียนรู้ได้หลายสระแล้วนะแล้วจำกันได้ไหมรู้ต่อค่ะสระเออสระเออเมื่อมีตัวสะกดปุ๊บออ่างจะหายไปกลายเป็นสระอิทันที เราอ่านว่าดอเออนอเดิน นะคะต้องมีตัวสะกดก่อนนะคะต่อไปค่ะสระอสระอเมื่อเปลี่ยนมีตัวสะกดก็เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูเช่นกัน เช่นซอชออกอช็อกเห็นไหมคะเป็นไงคะเปลี่ยนรูปไปแล้วคงรูปไปแล้วมาดูสุดท้ายเลยสระสุดท้ายก็คือสระลดรูปสระลดรูปนะคะเขามีความสามารถพิเศษก็คือเมื่อมีตัวสะกด เขาจะไม่มีตัวสระให้เห็นคงไว้แต่เสียง มาดูนะคะ มออือดอมืดนะคะเห็นไหมคะลูกมออือดอมืดจะไม่มีออ่างเลยเหลือไว้แต่สระอืออย่างเดียว นะคะเป็นเมื่อเปลี่ยนแล้วก็จะเป็นสระอือต่อไปค่ะ นอโอกอนกเห็นไหมคะลูกจะไม่เห็นรูปสระเลยคงไว้แต่เสียงเห็นไหมคะนอโอกอนกเขาเรียกว่าสระลดรูปนะคะคงไว้แต่เสียงเลยนะคะจะไม่มีรูปสระให้เห็นเลยนะคะต่อไปค่ะสระ อัว สระอัวเมื่อมีตัวสะกด อะไรหายไปคะ ไม้หันอากาศ นะคะ ไม้หันอากาศหายไป เราอ่านว่าบออัวกอบวก แต่อ่านสระอัวนะคะ แต่เราไม่เห็นรูป อ่านต่อไปค่ะสระเออสระเออเมื่อมีตัวสะกด จะเมื่อมียอยักษ์ตัวสะกดเห็นไหมคะ จะไม่มีรูปให้เห็นเลยออ่างก็จะหายไปเลยนะคะ เรามาสรุปดูนะคะลูกสระคงรูปมีอะไรบ้างคะ อาสระอิสระอีสระอึสระอุสระอูสระเอสระแอสระโอสระอสระเอียและสระเอือ นี่คือสระคงรูปก็คือว่าเมื่อมีตัวสะกดจะไม่เปลี่ยนเลย มาดูสระเปลี่ยนรูป จะมีสระอะสระเอะสระแอะสระอสระเออ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปทันทีนะคะเขาเลยเรียกว่า สระสุดท้ายนะคะคือสระลดรูปนะคะ สระลดรูปเนี่ยเมื่อมีตัวสะกดแล้วก็จะหายไปหมดเลยหรือบางส่วนนะคะ ก็มีสระอะไรบ้างสระอือสระโอสระอสระอัวและสระเออนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ถึงวันนี้ถึง3เรื่องเลยนะคะ ก็คือสระคงรูปเปลี่ยนรูปและลดรูปนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะนำเรื่องดีๆ มาให้นักเรียนได้ดูอีกนะคะ แล้วก็นักเรียนนำไปใช้ถูกต้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ